จริงๆแล้วศาสดาทุกพระองค์คือความรู้ของท่านเอง แต่ท่านไม่รู้ว่าของท่านสั่งสมทุกชาติท่านไม่รู้เหมือนศาสนาพุทธไง ส่วนมากตายชาติเดียว เทวนิยมเนี่ยตายชาติเดียวแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้า ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วมันก็เลยไม่รู้การการเวียนตายเวียนเกิดสั่งสมกรรมสะสมวิบากสั่งสมอะไรอะไรกี่ชาติกี่ชาติจนร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติมันไม่มีความรู้อันนี้กันไง เพราะงั้นมันก็ไม่รู้กรรมที่สั่งสม ภาวะอะไรซับซ้อนอีกอีกเยอะไม่รู้ ไม่รู้ก็พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไปโยนให้พระเจ้าไว้หมด แต่แท้จริงเลย ศาสดาทุกพระองค์ คือความรู้ของพระศาสดาเองทั้งสิ้นไม่มีของพระเจ้าที่ไหน ไม่มีหรอก ของตนเองทั้งนั้นแหละแต่ท่านไม่รู้ท่านก็จริงใจนะ เราเป็นของพระศาสดาแต่ท่านระลึกไม่ได้ ท่านไม่มี แต่ละชาติแต่ละชาติมีกรรมแต่ละชาติแต่ละชาติเราจะมีบุพเพนิวาสานุสติญาณที่จะรู้อ๋อเราเกิดเป็นคนนั้น ชื่อนั้น นามสกุลนั้น ตอนนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานชื่อนั้นตอนนี้เป็นคนแล้วตอนนี้เป็นคนชื่อนั้นมีวิบากนั้น ต่างๆนานา ท่านไม่รู้ ไม่รู้ว่าข้อมูลต่างๆคือกรรม คือการกระทำของตนเอง สั่งสมดีชั่วดีชั่วชั่วดีจนกระทั่ง มาล้างดีชั่วชั่วดีที่เป็นโลกี จนกระทั่งสูงสุดเป็นสุขเป็นทุกข์ ความซับซ้อนของสุขสุขยินดีในชั่ว ยินดีในดี คนที่ชอบชั่วทำชั่วได้เป็นสุขในชั่ว คนที่ทำดีทำดีได้ได้ดีก็เป็นสุขดีๆ ติดยึดดีติดยึดชั่ว สลับซับซ้อนกันไปมากเข้ามากเข้าก็เลยสับสน นะแล้วก็ไม่รู้ตีไม่แตกแยกไม่ออกเลย แต่พอมาคลี่คลายก็ค่อยเอาดีเอาชั่วมาประกอบแล้วก็ติดดีติดชั่วมีสุขมีทุกข์ ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆล้างล้างล้างจนกระทั่งดีชั่วก็ชัดชัดเจนอ๋อ เราต้องยืนในกรรมกิริยาที่มีแต่ดี ต้องดีแต่ไม่ติดดีไม่ไปสุขในดีไม่ไปสุขในชั่วนั้นแน่นอนคนสุขในชั่วนี่ยังยากที่จะแก้ไขคนสุขในดีก็ต้องไม่ยึดติดในดี จนกระทั่งไม่มีชั่วไม่มีสุขไม่มีทุกข์ในแม้ดีก็ไม่ติดยึดว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ แม้จะดี ไม่ยึดแล้วก็ไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราอีก อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งซับซ้อนไม่รู้กี่ชั้นนะ เพราะฉะนั้นอาตมาถึงมาสรุปตอนนี้ขยายความย้ำซ้ำลงไปตรงคำว่าทุกข์สุข สุขทุกข์สุขเหนือกว่าเป็นโลกุตระแท้ความรู้นี้ นะโลกียะเขาก็ติดสุขทุกข์แต่เขาไม่รู้เลย แต่โลกุตระนั้นรู้สุขทุกข์เลยลดละสุขทุกข์จนกระทั่งบางเบาจนน้อยจนกระทั่งหมดสุขหมดทุกข์มาเป็น เหตุปัจจัยสองอย่างมันสงเคราะห์กันแล้วก็เป็นสิ่งที่ยินดีไม่น่ายินดีไม่น่ายินดีคุณก็ทุกข์ยินดีคุณก็สุข ก็ก็ฆ่าล้างไม่ติดไม่ยึดเห็นจริงว่ามันมีอยู่แต่ละคนเราไม่มีไม่ดี แม้ดีเราก็เอาดีดีดีให้ดีมากๆดีมากๆดีเล็กดีน้อยก็ทำได้ยิ่งดีมากๆเราก็ทำได้แต่เราก็ต้องไม่ติดดีไม่จะดีมากเท่าใดก็ไม่ติด ไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา จนกระทั่งกลายเป็นคนไม่สุขไม่ทุกข์ได้ไม่ยินดีได้ในสุขในทุกข์ เข้าใจ สภาวะนั้นจึงเป็นฐานนิพพาน กลางกลางไม่สุขไม่ทุกข์ อทุกขมสุขหรือไวยพจน์ของมันซิโนนิมมันคือ อุเบกขา ไม่ทุกข์ไม่สุขคืออุเบกขา แล้วก็มีอุเบกขานี่ละละเอียดละออมาเป็นอุเบกขา ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา เป็นองค์ห้าของอุเบกขาที่สูงส่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์อีกปริโยธาตากับองค์ประกอบอื่นๆที่ปรุงแต่งกันเข้าไป มากชั้นมากเชิงขึ้นอีกก็บริสุทธิ์อยู่มีความร้ายความแรงความเร็ว ยังไงยังไงก็ทำให้เราไม่บริสุทธิ์ไม่ได้เราบริสุทธิ์ได้เรื่อยๆจะด่างพร้อยบ้างก็ต้องทำให้บริสุทธิ์อีกจนกระทั่งหมดด่างหมดพร้อยสูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่ด่างไม่พร้อยสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ติดไม่ยึด จิตตัวกลางมุทุ ไวเร็วทำได้จนเป็นอัตโนมัติ ทำได้จนเป็นอัตโนมัติเป็นเองเป็นตถตาเป็นความจริงเอง ไม่ต้องจัดการ ความดีความชั่วเราจะทำแต่ดีเสมออย่างเป็นอัตโนมัติไวเร็ว นะและไม่ทำชั่ว รู้ชั่วได้เร็วรู้ชั่วได้แล้วก็ไม่ทำได้เร็วทำดีรู้ดีดูดีได้เร็วทำดีได้เร็วเหมาะสมกับทุกๆอย่างจึงเรียกว่าเหมาะควรเหมาะสมกรรมัญญา กระทำกรรมทุกกรรมทุกกิริยาเหมาะสมเหมาะควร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 ตลอดเลย สรุปแล้วทั้งหมด ทั้งปริสุทธาปริโยตตามุทุกรรมัญญา เจริญเจริญขึ้นจิต ประภัสสรผ่องใสสะอาดขาวถึงยังไงยังไงทำยังไงก็ยังผ่องใส ยังยืนยันความบริสุทธิ์ความสะอาดขาวผ่องเหมือนกันตลอดกาลนาน นี่ภาษาที่อธิบายให้ฟังสภาวะซับซ้อนอย่างนี้และเป็นจริงไม่ใช่พูดเล่น ไม่ใช่ความคิดตรรกะ เหตุผลดูเท่ไม่ใช่เป็นจริงได้ตามบารมี แต่ละบุคคลอาตมาเอามาพูดเนี่ยเอาความจริงมาขยายมาบรรยาย ดีที่ว่ามีพยัญชนะของพระพุทธเจ้าอยู่ ในธาตุวิภังคสูตรพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่มีจริง นะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วอาตมา เอามายืนยันไม่ได้ ถึงแม้ว่าอาตมาจะเอาพยัญชนะนี้มายืนยันได้ถ้าไม่มีรับรองในพระไตรปิฎก เขาก็ไม่เชื่ออาตมาได้หรอก นะ นะไม่ยืนยันในพระไตรปิฎกยืนยันใน อรรถกถาจารย์บางท่านบางอันเช่นอาตมาไม่เห็นในในพระไตรปิฎกเถรวาทเนี่ยแต่ในมหายานอาจจะมี ในเถรวาทไม่มีอย่างธรรมนิยามห้าเงี้ย ยังมีอยู่ในอรรถกถาจารย์ของพระวิสุทธิมรรคนี่เป็นต้นนะแกไม่เห็นแต่อาตมาเจอแล้ว นิ นิยามห้าเนี่ยไม่ใช่คนอย่างพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครรู้ได้เพราะอาตมาเองก็ ไม่มีทางที่จะ แยกแยะละเอียดละออ ถึงได้ขั้นโอ้โห อ่ามัน ทั้งฟิสิกส์ทั้ง biology อ่าสูงส่งทุกขนาดเลย นะในทั้งระดับอุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยาม ละเอียดละออชัดเจนถึงขนาดนั้น เพราะงั้นแม้แต่จะมาแยกกายแยกจิตแค่นี้ก็ยังยากแล้วนะ เพราะในธรรมะของพระเจ้าที่ละเอียดอย่างนี้มีจริงจึงเป็นฐานรองรับบุคคลนั้นเจริญสูงส่งมีปาฏิหาริย์ มีปาฏิหาริย์ในตนมีเครื่องรองรับที่ป้องกันตนเองอย่างอจินไตยอย่างอธิบายยากเป็นปาฏิหาริย์ที่มัน เป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นะเป็นไปได้ที่กลับกันกับโลกเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าจะทำได้จะเป็นได้ นะอย่างเอาง่ายๆอาตมาเนี่ย เขา อาตมาพูดตรงๆแม้แต่อาตมายังไม่เชื่อตัวเองในตอนแรกๆให้เราเป็น เป็นคน มี มีดีมาแต่เก่าแต่ก่อนอย่างนี้เชียวเหรอ เออ เราก็ กระเด็กกระโปโลคนหนึ่งอะนะ มันก็ จนกระทั่งมาทำงานทางด้านนี้แล้วออกมาแล้วค่อยๆรู้ตัวทำงานทางโลก ก็ไม่ได้ไปทำงานทางโลกไปพิสูจน์ตัวเองว่าจะต้องไปรวยอย่างมหาศาลจะต้องมีอำนาจจะต้องมียศมีชั้นอะไรอะไรก็ไม่ได้ไปพิสูจน์อะไรมากมายเลยแต่มันรู้ตัวก่อนบารมีมันต้องออกรีบมาขนาดรีบมาเนี่ยอาตมายังเสียดายเลยไปเสียเวลาจนสามสิบหกปี นะ เพราะงั้นก็เลยต้องมากระเสือกกระสนจะต้องอยู่ให้ยาวเป็นหลายๆร้อยร้อยร้อยกว่าปีอะไรอะไรไปที่เหนื่อยชะมัดเลยแม่ถ้ามาซะก่อนนี่นะเก็บได้มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบงี้เลยนะโอ้โห แล้วมาทางนี้เลยแล้วโอ้แจ๋วเลยนะ แต่มันพูดไปก็พูดไปอย่างนั้นนะมันก็ไม่ได้ นะขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ได้เลย นะท่านก็ยังต้องระดับของท่านอ่า ก็ สรุปแล้วก็ สามารถที่จะช่วยโลกช่วยสังคมมนุษยชาติได้ เอาสิ่งที่ประหลาดสิ่งที่ลึกลับ ที่อาตมาพยายามอธิบายอยู่เนี่ย ว่าความสยบความสงบ ความสงบนี่มันไปสู้ความรุนแรงได้อย่างไร เอาความสงบไปเป็นอาวุธ ฆ่าความรุนแรง